รายการหมอไหนดีวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการครอบแก้วนะครับ เริ่มต้นผมจะเล่านิทานการค้นพบการครอบแก้วก่อนนะครับเมื่อ สี่พัน ปีก่อนในยุคอียิปต์โบราณนะครับมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อเรครับเขาอาศัยอยู่ในชนเผ่าเล็กๆใกล้แม่น้ำไนล์วันหนึ่งเนี่ยขณะที่เขานั่งผิงไฟในช่วงค่ำนะครับเขาแอบหยิบเขาสัตว์ของคุณพ่อนะครับที่มันมีช่องกลวงภายในเนี่ยมาผิงไฟให้อุ่นๆแล้วเขาก็ลองเอาเขาสัตว์นั้นเนี่ยมาครอบที่ต้นขาเขาดูเขารู้สึกว่ามันอุ่นสบายเลยแต่พอจะเริ่มยกเขานี้ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามันดูดติดแน่นเลยเรเนี่ยตกใจนะครับไปเรียกหมอในหมู่บ้านมาช่วยดึงเขาออกคุณพ่อหมอก็มาช่วยดึงออกนะครับแล้วก็พบว่ามันมีรอยจ้ำแดงๆขึ้นนะครับพ่อหมอเข้าใจทันทีเลยครับว่านั่นมันคือเป็นแรงดูดนั่นเองนะครับเขาจึงเริ่มใช้เขาสัตว์ลนไฟมาดูดบริเวณผิวหนังของคนไข้นะครับปวดตรงไหนก็ลองดูดตรงนั้นปรากฏว่าพอดูดเสร็จจะเป็นจ้ำแดงแล้วอาการปวดก็ดีขึ้นถ้ายิ่งอาการหนักจ้ำแดงก็ยิ่งคล้ำมากขึ้นนะครับพ่อหมอคนนี้เริ่มพัฒนานะครับแทนที่จะใช้เขาสัตว์อย่างเดียวทดลองใช้ปล้องไม้ไผ่แทนซิได้ไหมนะครับใช้ถ้วยชามแทนนะครับคราวนี้องค์ความรู้เหล่านี้ก็เริ่มแพร่กระจายเป็นวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับจนมีหมอในราชสำนักนะครับเดินทางมาร่ำเรียนแล้วก็กลับไปพัฒนาต่อคราวนี้คุณหมอก็อยากเห็นสภาพภายในตัวที่ครอบนะครับเขาก็เลยพัฒนาตอนนั้นเริ่มมีวัสดุที่เป็นแก้วขึ้นมาแล้วเขาจึงเอาแก้วมาครอบจึงเรียกกระบวนการนี้ว่าการครอบแก้วจนมาถึงทุกวันนี้ครับ หลักการของการครอบแก้วเป็นยังไงในมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันการครอบแก้วเนี่ยเป็นการสร้างแรงดูดนะครับโดยการใช้ความร้อนเข้าไปในแก้วทำให้อากาศขยายตัวเสร็จปั๊บก็จะเราก็จะครอบลงไปที่ผิวหนังนะครับอากาศพอเย็นตัวลงก็จะหดตัวใช่ไหมฮะแล้วก็ทำให้เกิดแรงดูดที่น่าแปลกก็คือแรงดูดเหล่านี้เนี่ยมันกลับมีสรรพคุณที่ดีกับร่างกายมากถึงสามข้อใหญ่ๆครับข้อหนึ่งเลยก็คือการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะครับเมื่อมีแรงดูดที่ผิวหนังใต้แก้วเนี่ยจะเห็นว่าเลือดมันจะมาเลี้ยงเยอะขึ้นแล้วก็ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันดึงเม็ดเลือดขาวมานะครับกระตุ้นกระบวนการฟื้นฟูของเซลล์แล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บต่างๆนะครับสองเนี่ยครอบแก้วเนี่ยช่วยลดอาการปวดได้ด้วยนะโดยมันจะมีการขับกรดแลคติกออกจากกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็กระตุ้นเส้นประสาทเล็กๆนะครับให้ส่งสัญญาณลดอาการเจ็บปวดที่สมองอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการหลั่งสารเอนโดรฟินและก็ฮอร์โมนอื่นๆที่สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้ด้วยนะครับและข้อสามเลยเนี่ยคือมันสามารถที่จะกำจัดสารพิษหรือของเสียต่างๆได้นะครับโดยที่กระบวนการที่เป็นแรงดูดมันจะช่วยดึงนะครับเม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดฝอยที่มันคั่งค้างอยู่จากการที่กล้ามเนื้อมันเกร็งตัวมากเนี่ยดึงออกไปทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวมากขึ้นแล้วก็มีเลือดใหม่เนี่ยวิ่งเข้ามาเลี้ยงพาออกซิเจนมาเลี้ยงได้นะครับก็สามารถพาของเสียไปได้รวมถึงกระตุ้นระบบน้ำเหลืองนะครับในการที่จะพาของเสียไปทิ้งอีกด้วยนะครับวิธีการครอบแก้วนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับวิธีการมีสองแบบใหญ่ๆนะครับที่ทำให้มีแรงดูดหนึ่งก็คือการใช้ไฟเข้าไปลนอย่างเช่นในไม้ไผ่หรือว่าในแก้วนั่นเองนะครับที่ทำให้อากาศขยายตัวและจุบลงไปนะครับ สองก็คือการดูดด้วยสุญญากาศง่ายๆเดี๋ยวนี้เราทำเป็นกระปุกพลาสติกนะครับสามารถจะดูดได้เลยนะครับเราก็จะครอบไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็เอาออกโดยที่เราก็จะเน้นครอบที่ตำแหน่งที่มีอาการปวดนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่นิยมก็คือแผ่นหลังนะครับเพราะว่าแผ่นหลังเนี่ยจะเป็นส่วนรวมของอวัยวะภายในต่างๆของร่างกายนะครับตามหลักของการแพทย์แผนจีนโดยระดับความแรงของการครอบนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ครับอย่างเช่นเราเน้นการกระตุ้นการไหลเวียนเลือดกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับเราก็จะเน้นการครอบระดับเบานะครับถึงปานกลางนะครับ หลังครอบเราก็รู้สึกผ่อนคลายสบายตัวนะครับแต่ถ้าเราเน้นการขับพิษนะแก้อาการปวดแรงๆเราจะใช้การครอบแก้วในระดับแรงนะครับผิวหนังจะโป่งขึ้นมาเลยนะแต่ก็ต้องระวังในคนที่มีร่างกายอ่อนแอหน่อยนะครับเพราะว่าหลังการครอบแบบแรงเนี่ยมันจะรู้สึกอ่อนเพลียเนื่องจากร่างกายจะต้องกระตุ้นการขับของเสียในปริมาณที่มากหลังการครอบแก้วเนี่ยทุกคนมักจะถ่ายรูปหลังของตัวเองหรือตำแหน่งที่โดนครอบนะครับว่าเฮ้ยมันหนักขนาดไหนนะครับเราก็สามารถดูได้จากสี ถ้าสีอ่อนๆชมพูเบาๆเนี่ยแสดงว่าพิษไม่ได้คั่งค้างเยอะนะครับแต่ถ้าสีเป็นแดงเข้มหรือม่วงเนี่ยแสดงว่ามันมีของเสียคั่งค้างเยอะนะครับซึ่งในศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ยเราก็สามารถดูได้ครับว่าในแต่ละตำแหน่งของหลังเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับอวัยวะส่วนไหนบ้างเราก็จะได้ดูแลอวัยวะนั้นเป็นพิเศษด้วยนะครับนอกจากการครอบแก้วแบบคาไว้นิ่งๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการครอบแก้วแบบถูซึ่งตัวนี้ก็จะได้พื้นที่ในการถูค่อนข้างกว้างขึ้นนะครับการถูก็ช่วยเปิดรูขุมขนด้วยนะครับในในลักษณะของหัวซานั่นเองนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมทาน้ำมันบนผิวก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ถลอกได้นะครับการครอบแก้วในรูปแบบอื่นๆเช่นมีฝังเข็มไปด้วยครอบไปด้วยหรือการเจาะปล่อยเลือดแล้วก็ครอบด้วยเป็นการดูดเลือดออกมาอันนี้ขอให้อยู่ในการดูแลของคุณหมอดีกว่าส่วนผื่นที่เกิดขึ้นจากการครอบแก้วมันก็จะถูกดูดซึมหายไปเองใน สามถึงเจ็ด วันนะครับจะเห็นว่าศาสตร์การครอบแก้วเนี่ยสามารถทำได้ง่ายปลอดภัยแต่ยังได้ผลดีด้วยนะครับรายการหมอไหนดีจึงนำมาฝากทุกคนในวันนี้ส่วนใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับเพราะการดูแลสุขภาพไม่ได้มีมิติเดียวนะครับยิ่งเรารู้ความลับของธรรมชาติเยอะมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งสามารถดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบตัวได้ดีขึ้นมากเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ